สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเจี๊ยบในเกมจับผิดภาพ อยากลองเล่นเหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นเกมแบบนี้มานานมากแล้ว ก็ลองมาหาดู เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลย Level 1 ลองหากันดูนะคะ นี่เจอแล้ว What will with you อีก2จุด อีก1จุดเอง เยี่ยม เจอแล้ว ได้3ดาวเลย ไปเรื่องที่2กันนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เหลืออีก1จุด เย้ เจอแล้ว ยังได้3ดาวเหมือนเดิมนะคะ โอ้ เหลืออีก2จุด อีก1จุดสุดท้าย เย้ เย้ ด่านต่อไปกันเลย ด่านที่4อุ้ย เหลืออีก2จุดนะคะ เย้ เลเวลที่5แล้ว ว้าว เหลืออีก1จุดเอง เย้ เจอแล้ว ลองเดาดูนะคะ ว่าจุดสุดท้ายเมื่อกี้จะตรงไหนเอ่ย เลเวลที่6กัน มีรอยสักด้วยแน่ ใส่ถุงมือแล้วยังใส่กำไลอีกเหรอ อีก1จุดสุดท้าย เย้ เจอแล้ว เจอกันหรือยังคะ ลองหาดูนะ ใส่กำไลอีกแล้ว ดอกไม้เกินมาตั้ง2ดอกแน่ มีเส้นผมเกินมาด้วยเหรอ เย้ เอาอะไรมาติดผมเนี่ย ตรงหน้าผากเกินมา1จุดนะ ใบไม้ก็ด้วย ตรงแขนก็อีก ยังเหลืออีก3จุด ชายกระโปรง เส้นผม เย้ เลเวลที่9 สร้อยคอ เต่าทอง ใบไม้ ตุ้มหู กระดุม สายผูกผม อีก1จุด อ๋อ เจอแล้ว เจอกันไหมคะ ที่คาดผม ดอกไม้ ชมพู่ เม็ดองุ่น กุญแจ หัวใจ เย้ หาภาพทันกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวลองหาดูกันนะคะ ภาพนี้มี7จุด 1 2 3 4 5 6 7อยู่ตรงไหนนะ 7 เย้ เจอแล้ว โน่ ลองหากันดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เย้ เจอหมดแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ภาพนี้เหมือนกัน 7 จุด 1 2 3 4 5 6 7 เย้ เจอแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ลองหาภาพนี้กันต่อนะคะ 7 จุดเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 เจอหมดแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะ นี่ 7 จุดเหมือนเดิมนะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 เย้ เห็นไหมล่ะ อันต่อไปเลย 7 จุด 1 2 3 4 5 6จิ้งจกยัดไส้ 7 เย่เจอแล้ว 1 2 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 จ้า เห็นไหมล่ะ 7 จุดเหมือนเดิมนะ หากันเลย 1 2 3 4 5 6 7เจอกันหมดหรือยังเอ่ย เจอแล้วนะ ภาพที่8แล้ว 7 จุด 1 2 3 4 5 6 7 เจอหมดแล้วนะ เจอกันหมดหรือยังเอ่ย ก็บอกแล้วนี่ว่าเจอหมดแล้ว ภาพที่9หากันเลย 1 2 3 4 5 6 7ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถึงภาพสุดท้ายกันแล้ว ลองหากันเลย 7 จุดเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 เย้เจอหมดแล้ว อีก10 ภาพหลัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย